หลังจากกระแสน้ำที่ได้ไหลทะลักเข้าสู่ถนนเอเชียนะครับทำให้ตอนนี้นะครับสะพานของคลองข้าวเม่าได้เริ่มชำรุดนะครับทางกรมทางหลวงเองก็ได้นำเหล็กมากั้นไม่ให้ตลิ่งได้รับความเสียหายมากกว่านี้เพราะว่าคลองนี้นะครับก็จะไหลเข้าไปสู่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะครับถ้าเกิดว่าน้ำนั้นได้รับน้ำเกินอัตราอาจจะทำให้สะพานข้ามถนนตรงนี้ชำรุดได้และอาจจะได้รับผลกระทบไปถึงนิคมอุตสาหกรรมที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับในส่วนของฝั่งทางนี้นะครับชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างปกติครับแต่ก็ยังมีชาวบ้านส่วนหนึ่งนั้นตัดสินใจอพยพออกนอกพื้นที่เพราะว่าเนื่องจากกระแสน้ำที่ไหลมาค่อนข้างแรงนะครับก็ในวันนี้นะครับก็จะเห็นว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเองก็ได้มาซ่อมแซมในส่วนของสะพานแล้วก็ทางเพื่อที่จะไม่ให้มันชำรุดไปมากกว่านี้วันนี้ทีมข่าวรองภัยเนชั่นทีวีเราได้มาสำรวจความเสียหายและความเป็นอยู่ของชาวบ้านในริมถนนเอเชียว่าเป็นยังไงตามผมมาเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ น้าสีนะครับก็อยู่ที่หมู่บ้านนี้ครับหมู่บ้านนี้โดนน้ำท่วมมากี่วันแล้วครับ
ส่วนทำโอ้โห ถ้าเกิดว่าเข้าบ้านเนี่ยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะแล้วก็ข้ามฝั่งนู้นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วจ้ะ แล้วก็บ้านพี่อ่ะน้ำท่วมมาเนี่ยแล้วเขาก็จะอุดท่อตรงฝั่งนู้นให้น้ำขึ้นไหลมาท่วมบ้านเนี่ยสงสัยจะต้องขึ้นหลังคานอนกันแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ อยู่กันกี่คนนะครับ
ห้าครอบห้าคนค่ะแล้วก็บ้านหลานสาวอีก7ครอบคน
อีก7 คนนะ
ใช่แล้วก็มีคนท้องด้วยเนี่ย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับปกติ
ตอนนี้ตกงานค่ะ
อ๋อตกงาน
ค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้ขาดเหลืออะไรบ้างครับ
ก็อยากได้น้ำ แล้วก็ส้วมสุขา
อืม
ลอยน้ำ
อืม
แล้วก็ ขอเต็นท์เพราะว่าขอไปกับมูลนิธิอะไรนะพุทธไทยสวรรค์น่ะบอกว่าจะเข้ามาให้เนี่ยตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นเนี่ยจนทุกวันนี้ยังไม่ได้กันเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็เนี่ยก็มีอาหารที่ว่าหาซื้อกันเอง
อ๋อเนี่ยครับ
เป็นโครงไก่แล้วก็ผัดกะเพราเนี่ยกินกันอยู่แค่นี้แล้วก็ไข่เจียว
อืม อืม อ๋อ <laughs> อยู่กัน5 คนนะครับกิน
ค่ะ5 คน
จุดตรงนี้นะครับก็คุณน้าสีเองก็บอกว่าจุดตรงนี้เป็นทั้งที่อาบน้ำทั้งที่ล้างจานนะครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับสังเกตจากข้าวของที่วางนี่ก็ นำ ในส่วนของไม้ มาต่อเป็นเตียงนะครับเพื่อที่จะได้วางสิ่งของในช่วงนี้นะครับซึ่งน้าสีเองก็บอกว่าน้ำที่ไหลทะลักเข้ามาเรื่อยๆก็ค่อนข้างที่จะทำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับสังเกตจากข้าวของที่ขนมานะครับก็ ต้องบอกว่า เยอะนะครับบ้านข้างหลังนะสีเองก็บอกว่าโดนท่วมไปแล้วนะครับหนึ่งหลังวันนี้เราก็จะมาตามติดชีวิตของครอบครัวนี้กันนะครับว่ากินอยู่เป็นยังไงนะครับในฝั่งของหมู่บ้านนี้เองอย่างที่บอกนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับความเป็นอยู่ตอนกลางคืนค่อนข้างที่จะลำบากครับ เนี่ยนะครับก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นบ้านของน้าสีเองนะครับก็น้ำได้ไหลเข้ามาถือว่าตอนนี้ต้องใช้ไม้ในส่วนของไม้เพื่อที่จะเป็นทางเดินนะครับก็ข้าวของก็ เก็บเท่าที่เก็บได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็เนี่ย พิมพาก็จะไม่รู้จะจมน้ำเปล่าถ้าเขาปิดถนนเนี่ยก็ต้องจมน้ำอยู่แล้วแล้วก็ในห้องนอนก็มีตู้เสื้อผ้าซึ่งไม่สามารถเอาออกได้เพราะว่าเราอยู่ลำพังสำหรับทีแรกมันอยู่กัน4คนคือแฟนเพิ่งจะมาจากกรุงเทพโทรให้สั่งมาเรื่องงานบอกว่าให้หยุดงานเพื่อมาช่วยเหลือเราแล้วก็จะมีคนแก่อายุ76พ่อซึ่งแก่แล้วไม่สามารถทำอะไรได้ข้าวของก็คนต้องปล่อยให้จมน้ำอย่างสภาพที่เห็นอันไหนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ช่วยเหลือ
อ๋อ อ่าเห็น ขออนุญาตเปิด
ค่ะไม่มีเสื้อผ้าแล้วค่ะเสื้อผ้าเอาไปแขวนข้างนอก
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าถ้าอยู่ในเนี้ยต้องเปียกแน่คือยอมเสียตู้
ก็บ้านหลังนี้มีคนแก่ไหมครับ
มีค่ะ
อืม
พ่ออายุ76
อุ้ยตอนนี้อยู่ไหนครับ
พ่อนอนอยู่บ้านพี่สาว
อ๋อหลังไหนหลังนู้นหลังข้างหลังใช่ไหม
หลังนู้นค่ะค่ะ
ขอพาไปหน่อยได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
รบกวนหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้น้าสีเองนะครับก็จะได้พาทีมข่าวรองภัยของเรานะครับไปที่ไปหาคุณพ่อนะครับก็อายุ70แล้วก็ใช้ชีวิตกันเป็นยังไงค่อนข้างที่อย่างที่เห็นนะครับสภาพน้ำมันคือมันห้ามไม่ได้ก็จริงแต่แบบ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับก็ไปดูชีวิตของคุณพ่อของคุณน้าสีนะครับก็อายุ70กว่าปีละ ครับอย่างที่น้าสีบอกเมื่อกี้นะครับว่าหมู่บ้านแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะขาดเรือครับก็โฟม ชาวบ้านก็ต้องใช้โฟมแบบนี้ไปเพื่อที่จะบรรเทาก่อนนะครับในส่วนของการเดินทางหรือการขนของออกจากพื้นที่นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของคุณพ่อของคุณน้าสมศรีนะครับก็ อายุ70ปีแล้ว ครับ
สภาพหลานสาว3 ขวบอันนี้เป็นมุ้งหลานสาวแล้วก็อันนี้ชื่อน้องโดนัทนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีไหวพริบดีมากเลยวันนี้ไปทางนู้นเขาแจกอาหารเขาบอกว่าขอน้องนัทด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่ท้องไม่สามารถมาได้
โอ้โห
บอก
บอกกับคนที่มาแจกเลย
ค่ะ มาบอกว่าคนมาแจกว่าขอของน้องนัทด้วยนะเพราะว่าแม่ท้องแม่เดินมาไม่ไหว มีทางที่บิ๊กซีนเขาให้น้องเพราะว่าเขาเห็นใจน้องมากน้องบอกว่าขอให้คุณแม่ด้วยค่ะ
อ๋อ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับห้องครัวเดิมทีห้องตรงนี้เป็นห้องครัวหรือว่าอ๋อแต่ตอนนี้เป็นที่ซักผ้าด้วยนะ
ห้องครัวค่ะ ซักผ้าทุกอย่าง ตอนนี้ก็
<laughs>
ถ้าเสื้อผ้าจะขึ้นไปซักถนนกันถ้าตอนนี้น้ำท่วมก็จะเอาเสื้อผ้าไปซักถนนกันคือจะซักกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าจะได้ตากแห้ง
จากการสำรวจชีวิตชาวบ้านริมถนนแล้วนะครับวันนี้ก็มีคุณน้าทองพูนนะครับก็ได้พาพวกเราทีมข่าวรองภัยนะครับสำรวจหมู่บ้านในด้านในนะครับว่าจะเป็นยังไงก็วันนี้น้าทองพูนก็อาสาเรานะครับว่าวันนี้จะพาพวกเราไปสำรวจในจุดไหนบ้างครับ
ในจุดของชุมชนหมู่ที่2เนี่ยค่ะเราจะมีทั้งผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนที่ไม่ยอมออกจากบ้านมาเพราะห่วงทรัพย์สินน้ำถึงน้ำจะท่วมแล้วไฟฟ้าก็ไม่มีจะใช้เนี่ยพวกคนสูงอายุเราก็ยังรักอยากจะอยู่กับชุมชนของตัวเองเพราะฉะนั้นแกก็ลำบากมากเราถึงตัดสินใจที่ว่าจะไปหาพาหนะเพื่อ มีการฉุกเฉินเนี่ยเขาโทรมาหาเราเราจะ ยกย้ายได้ทันที กำลังสำคัญช่วยเราด้วย
ที่เขาอพยพไปอยู่แถวโคราชกันแล้ว
เราก็กลัวไป
เขาไปโคราชกันแล้วไปอยู่กับลูก
แย่งข้างบ้านเราเนี่ย ค่ะเขาเรียกว่าชุมชนบ้านธนูหมู่ที่2มีจำนวนหมู่บ้านที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราเนี่ย68หลังคาเรือนแล้วก็มีประชากรประมาณ400คน นอกจากจะมีประชากรแล้วเนี่ยเรามีคนสูงอายุคนพิการอยู่หลายครัวเรือนเหมือนกัน บางครัวเรือนเราก็ประสานให้ออกมาได้บ้างแล้วแต่บางคนก็ยังไม่ปล่อย เงี้ยบางทีแล้วบางครัวเรือนเราก็ประสานให้ลูกหลานมารับไปอยู่ที่อื่นนะคะ
จุดนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างวิกฤตนะครับเพราะว่า
บอกว่าตรงนี้
ใกล้กับคลองข้าวเม่าที่รับน้ำมาจาก
เนี่ยนะ ตรงเนี้ยคลองข้าวเม่าเลยนะคะ
อ๋อ
หมู่ที่ 2ตำบลข้าวเม่า
ติดกับคลองข้าวเม่า
อ๋อ
แต่เขาเรียกว่าเราเรียกว่าชุมชนบ้าน
โดยตรง
หมู่บ้านเราจะเรียกว่าบ้านธนูหมู่ที่2ตำบลข้าวเม่า เนี่ยค่ะตรงสะพาน
แล้วก็นี่ที่เรากำลังอยู่คือถนนเข้าบ้านเข้าหมู่บ้าน
เนี่ย
ข้างในหมู่บ้านตอนนี้ก็
ครับ
สังเกตเห็นว่าบ้านหลายหลังก็จมมิดไปกับ สายน้ำแล้วครับเหลือแต่หลังคานะครับตอนนี้ชาวบ้านก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับเพราะว่าน้ำอย่างที่บอกนะครับว่า ความเดือดร้อนจากน้ำเนี่ยก็กระจายวงกว้างมากนะครับในส่วนของความเป็นอยู่เองบ้านเรือนเอง
วันนี้ย้ายไปแล้วค่ะย้ายไปแล้ว
อย่างบ้านขวามือนี่นะครับก็เขาไปอยู่กับลูกที่โคราชแล้ว
ก็อยู่ไม่ได้
วันนี้ลูกมารับไปแล้ว
บ้านพื้นบ้านเขาจมแล้ว
ปิดบ้าน เงียบ
เขาอยู่ไม่ได้แล้วก็บ้านนี้คือบ้านเรา
อันนี้คือบ้าน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีก กี่วันเนี่ย
ไม่ต้องพูด
ค่ะ นี่คือบ้านเรา
ก่ออิฐอยู่ชั้นล่างด้วย
ของก็ขนไปเฉพาะที่ขนได้นะครับย้ายไปที่สูงนะครับ
เสียหายเยอะ
ชั้นบนนะ
เสียหายเยอะ แล้วก็เราก็เนี่ยอย่างบ้านนี้ก็ โทรศัพท์ให้ลูกมารับไปอยู่โคราชตอนนี้
อ๋อ คือหลายหลายครอบครัวก็อพยพออกไปจาก
พื้นที่
พื้นที่ไปแล้วก็ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดบ้าง
ในบ้านนี้ก็ท่วม บ้านนี้ก็ท่วม
ตรงพื้นล่าง
อ๋อ
ท่วมบนล่างเลยเขาชั้นเดียว แต่เขาก็ยังพักอาศัยอยู่ในบ้าน ซึ่งเราอย่างที่ว่าเราอยากได้เต็นท์เนี่ยอยากได้เต็นท์
อู้ ยัน
เพราะว่าคือชาวบ้านที่อยากได้เต็นท์เนี่ยเพราะว่าข้างในก็คืออยู่ไม่ได้แล้วก็
ใช่เขาก็อยู่ไม่ได้ถ้าฝนตกมาเนี่ย
คือความจำเป็นต้องไปอยู่ริมถนนนะครับ
ใช่
ในส่วนของการอยู่ริมถนนเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ การอาบน้ำบ้างค่อนข้างที่จะลำบาก
สุขา
ก็ต้องการสุขา
ต้องการสุขา
อย่างบ้านนี้ก็
ต้องการสุขาเนี่ย
ไปแล้วไปอยู่กับลูก
วันนี้ก็ให้ประสานให้ลูกไปแล้ว มีหลานมามั้ง
เพราะว่าเป็นคนแก่
ปกติหมู่บ้านเนี้ยตอนกลางคืนเนี่ยคือเงียบแบบนี้ไหมครับ
ไม่เงียบอ่ะ
ก็
เราก็จะ อยู่กันแบบ ก็ไปมาหาสู่กัน3 ทุ่มเราก็ยังมีคนเดินเข้าออกอยู่
ทีวีอะไร
ตรงนี้เป็นถนนซึ่งอบต.เราสร้างให้เนี่ยแต่ก็ลึกพอควรนะพายรักอย่างไม่ถึง
อ๋อ ครับผมถ้าเปรียบเทียบจากตอนกลางคืนกับตอนกลางวันนะครับก็ จากที่น้ำท่วมมาก็คือเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้ปกติ ก็ทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากน้ำท่วมมาชาวบ้านก็
กำลัง
ต่างกันพาเก็บของอพยพออกจากนอกพื้นที่นะครับ
อันนู้นก็จะมีผู้สูงอายุอดีตผู้ใหญ่บ้านอยู่
อ๋อ
คนนึงแม่อยู่ไหมเนาะ
อ๋อ
ไปอยู่กับลูกนะ
คุณน้าครับสวัสดีครับมาจากเนชั่นนะครับ ขนของไปไหนครับเนี่ย
ไปประตูน้ำพี่ครับพอดีน้องสาวมีบ้านอยู่ที่ประตูน้ำ
อ๋อขน
แกไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อขนไปอยู่บางปะอินนะครับขนไปได้เยอะยังครับ
ก็เที่ยวที่สองแล้วครับ
อ๋อ สิ่งของเนี่ยนะครับก็คุณน้าก็ในหมู่บ้านนี้ก็ รีบขนไปบางปะอินนะครับเพราะว่าทางการบอกว่าประมาณตี 4ของวันนี้ก็จะมีน้ำไหลมาอีกลูกหนึ่งนะครับซึ่งก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับว่าน้ำระดับน้ำที่ไหลมานั้นจะ เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อ๋อ
บ้านนี้จะมีคนพิการ2 คนแล้วก็ผู้สูงอายุคนหนึ่ง
เขาไปออกตั้งแต่กลางวันแล้วนะ
นักคงไปแล้วเหรอ เราถ่ายในบ้านเขาว่านักคงอยู่นะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่ยอม
ไม่อยู่ไม่อยู่เพราะว่าน้ำมันเข้าไปเต็มพื้นบ้านหมดแล้ว
แล้วเอาก็ถ่ายให้ไปถ่ายแล้วกัน
อ๋อ บ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะมีคนพิการนะ
ครับครับ
น้าทองพุนบอกกับทีมข่าวรองภัยนะครับ
คะ
มี
ว่ามีคนพิการอาศัยอยู่2คนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ขนของออกไปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับเพราะว่าน้ำสังเกตจากระดับน้ำนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะไหลเข้ามาถ้าเดินเข้าไปตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ
คนพิการสองคน
อยู่ที
2 เมตรกว่า
่
ระดับเข่านะ
2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่า
ก็สังเกตด้านในนะครับก็จะมีรถเข็นของคุณ
คุณเสริมแม้วดี
คุณเสริมนะครับซึ่งก็พิการอยู่
พิการ
พิการตั้งแต่อายุ 12 ปีตอนนี้อายุ47
นะครับก็ ก็คงจะมาเก็บของตอนหลังนะ
ครับก็มีตู้เย็นสบายหนุนไว้แต่ว่าก็
ก็ทยอยไปบ้างแล้วทยอยเก็บไปบ้างแล้วเรามีโฟมให้เมื่อตอนเช้าอะนะ
คือคนอยู่ไม่ได้อะนะ
ครับ
เราประสานจากอบจ.ขอโฟมได้มาแต่ก็ไม่พอไม่ทั่วถึงกันแต่เราก็ช่วยกันไหนลำบากให้ก่อน
อ๋อ บ้านหลังนี้หรือเปล่าเอ่ย
อ้อยเอ้ย
ต้อยอยู่ยังไงอ่ะ
ยายออกมาให้นักข่าวถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยยายจะเดินยังไงพื้น
ได้จ้ะ
ยายจูน เป็นไงแล้วอยู่ตรงไหนน่ะ แล้ว
โอ้คุณยายอยู่ข้างบนนะครับ
โอ้ไม่ เป็นหมอเขาเรียกหมอจุนนะครับ
อ๋อ
หมอจุน เด็กๆจะรู้จักในนามว่าหมอจุน
ใครปวดท้องไอกระออกกระได
คุณหมอ
เป็น
อ๋อ
ก็มา
หมอพื้นบ้านหมอแผนโบราณนะคะ
เป็นหมอพื้นบ้านอ๋อหมอแผนโบราณ
มาเทียบตรงนี้เดี๋ยวจะได้ถ่ายในบ้านน่ะ
ไม่มันมีโฟม
ครับ
เดี๋ยวกัน
โอ้ขึ้นไม่ได้ยายเพราะว่า
ไม่เทียบแล้วก็ถ่ายได้
อือหือ
นั่นไง
เนี่ย
ลึก
อ๋อ
อยู่กับลูกชาย 3 คน
ครับคุณยายครับ มาจากเนชั่นระวังภัยนะครับ
มาจากรายการทีวี
มาจากหนังสือพิมพ์เนชั่นระวังภัยยาย
ทีวี
คมชัดลึก
ผมชัดลึกคมชัดลึกสมบูรณ์พามา
ครับ เอาอ๋อ เอาแล้วแม่อยู่ยังไงอ่ะต้อย
คุณยายที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้นะครับก็เป็นหมอพื้นบ้านประจำหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็ชาวบ้านก็ จะรู้จักคุณยายในนามของคุณหมอจุนนะครับก็เป็นหมอพื้นบ้านรักษาโรคทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็บท้องเอยเจ็บแขนปวดขาเอยคุณยายก็จะรักษาทุกอย่างแต่เนื่องจากสภาพน้ำตอนนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณยายออกไปไหนได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากหมู่บ้านนี้ขาดแคลนเรือในการเดินทางนะครับ
แล้ว
ก็
เอ๊ะ
คือตอนนี้น้ำก็ได้ท่วมแล้วหลังจากตอนนั้นที่มี
ใช่
ครับ
เหตุการณ์ก็แค่น้ำเหม็น
น้ำเหม็นใช่น้ำเหม็นแต่เหม็นทุกปีเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
เป็นน้ำท่วมประจำถิ่นปีละ3 เดือน
อืม
ที่ชุมชนเราเนี่ย ประมาณ3 เดือนเลย
ตัวอะไรอ่ะต้อย งูเหรอ
แล้วมันก็จะมาเข้ามาในเนี้ยในชุมชนของเราเนี่ยทุกปี
อืม
ทุกปีแล้วเราก็ไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลืออะไรเพราะว่าเขาบอกว่าเราเป็นท่วมประจำถิ่น
อืม
ซึ่งถามว่า เรา ไม่ได้เดือดร้อนเหรอเราเดือดร้อนนะ
ครับ
ไม่แต่ปีนี้ไม่ใช่ท่วมปกติแล้ว
เราเดือดร้อน นี่ไม่ท่วมปกตินะแต่ทุกปีที่ผ่านมาน่ะ
วิกฤตมาก
มันก็ท่วมแต่เราก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครบ้างมากเลย
อืม อืมครับ
เราก็พออยู่กันได้เราก็คือว่า
ก็คือว่าถือว่ามัน ท่วม
เราไม่วิกฤตเราไม่ลำบากเราก็ไม่ร้องขอแต่ว่าปีนี้เราต้องร้องขออย่างเต็มที่เลยเพราะ
อืม คือปีนี้ถ้าไม่ร้องขอก็ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นมันค่อนข้างวิกฤตนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่สมุนไพรของคุณยายนั่นแหละ
พี่ก็3-4 วันเนี่ยพี่ก็ออกตลอดนะมันก็ไม่ได้อย่างที่ใจเราคิดอย่างที่ชาวบ้านต้องการ
สมุนไพรสำหรับอะไรนะไพรสำหรับบีบนวด
ใช่ไหมพี่ต้องการพี่เอาของเคลื่อนย้ายได้ก่อนอะไรเงี้ย
มันสูงขนาดนี้เลย
ข้างนอกจะเป็น ทางต้นหมู่บ้านเราเนี่ยจะเป็นประตูน้ำกระสังซึ่งตอนนี้ น้ำประตูเราต้องเปิดเพราะว่าถ้าไม่เปิดประตูจะพังซึ่งจะทำให้ลำบากแต่น้องๆบางจมศรีอ่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็เลยต้องมา
เหตุการณ์เหมือนกันเลย
ใช่ทีนี้เราเปิดเองอ่ะเราเปิดเราไม่ให้เขาเปิด
เพิ่มจำนวนน้ำ เลยมาเพิ่ม
ว่าพูดเลย
ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเชือกที่ชาวบ้านนะครับได้นำมามัดไว้เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ในการเดินเรือในตอนกลางคืนและกลางวันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในการเดินเรือระหว่างในการเดินทางหรือว่าการขนย้ายสิ่งของใดๆนะครับ
อย่างเป็ดเนี่ยฮะเป็นเป็ดฝูงเลยทีนี้วันนี้มันจะตายเขาหลายตัวนะ
อ๋อ
มันเปียกมันชุ่มน้ำเต็มไม่มีแทบไม่มีที่ยืนแล้ว
ลงเป็ดเขาแล้ว
อืมโอ้ อันนี้
เขาเจ้าของเขาบอกว่าเขาจะขาย3 ตัว 100ครับเพราะว่าเขาไม่รู้จะไว้ยังไงนะ
โอ้
เป็ดไข่
อืม สามตัวเหรอ เหมือนแจกเลยเนาะ
ให้ฟรียังมึงโหเลยวันนี้ ให้ฟรียัง
ทีนี้เรามาถึงปากซอยแล้วร้านค้าแต่ว่ามันยังไงมันก็ยังขึ้นอยู่ถึงชั้น
อันนี้ก็ ท่วมหมดแล้วสองหลัง
ของบ้านเขา
จะถึงชั้นสองแล้วล่ะ เนี่ยท่วมหมด ที่หลังก็ท่วมแล้ว ที่เป็นร้านค้าที่มีอยู่ร้านเดียวในชุมชน
ร้านในหมู่บ้าน
อ๋อ ก็อยู่ข้างหน้าพอดี
แต่หัก ครับครับติดถนนครับ
ข้างหน้าพอดีไง ตรงนี้จะได้สะดวก
มีน้ำ
เดี๋ยวเทียบข้าง
เอาเทียบด้าน เดี๋ยวด้านข้าง
ครับ
รัดไปไงรัดเข้าบ้านยังไง
นะครับหมูเรือออกมาขอบคุณครับ
ไม่ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาไปไหมเดี๋ยวผมจะเข้าตอกบ้านพอดี
เดี๋ยวหมูเรือออกมา
หลังจากที่คุณน้าทองพูนกองวังสมาชิกอบตเข้าเมานะครับได้พาทีมข่าวระวังภัยไปสำรวจความเดือดร้อนของชาวบ้านเข้าเมานะครับเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับเตียงเนี่ยก็ สังเกตว่าจะมีแม่ของคุณน้าศรีนะครับตอนนี้ก็ได้หลับไปแล้วนะครับพร้อมกับหลานนะครับซึ่งตอนนี้คุณน้าศรีเองก็บอกกับทีมข่าวระวังภัยว่านอนไม่หลับเพราะเนื่องจากน้ำที่ทางการบอกว่าจะไหลมาเพิ่มอีกในช่วงของตี 4ของวันนี้วันนี้ทีมข่าวระวังภัยรายงานจากหมู่บ้านเข้าเมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรุ่งนี้ติดตามรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์Parunyu Laomongkolchaisri ถ่ายภาพธินภพพันธนามทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ
แบงค์ไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย